วิธีทางคณิตศาสตร์ของคุณดูถูกต้องนะ แต่ฟิสิกส์นี่ไม่ได้เรื่องเลย นี่คือคำพูดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่พูดกับนักฟิสิกส์ชาวเบลเยียมที่ชื่อว่าจอร์จ เลอแม็กในงานประชุมวิชาการทางฟิสิกส์ในปี 1927 ถ้าสรุปอย่างย่อๆก็คือเลอแมตได้ศึกษาทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์และเขาก็พบว่าทฤษฎีนี้ได้ทำนายว่าเอกภพเคยมีขนาดที่เล็กมากๆมาก่อน โดยเขาเรียกเอกภพที่มีขนาดเล็กนี้ว่าอะตอมดึกดำบรรพ์หรือ primordial atom ก่อนที่เอกภพขนาดเล็กมากๆนี้จะขยายตัวกลายเป็นเอกภพขนาดใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งไอน์สไตน์ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ซึ่งในปัจจุบันเราก็รู้แล้วว่าแนวคิดของเลอแม็กนั้นถูกต้อง เอกภพกำลังขยายตัวอยู่จริงๆ จากหลักฐานมากมายที่เราค้นพบ โดยเฉพาะการสังเกตของฮับเบิลที่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่ แต่ในช่วงปี 1920 เรายังไม่มีหลักฐานแบบนั้น คนส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าเอกภพไม่เคยเกิดขึ้น มันคงอยู่เป็นนิรันดร์ มันเป็นมายังไงแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดไป และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมไอน์สไตน์ไม่เห็นด้วยกับเลอแม็กและต่อว่าเขาไปอย่างนั้น และจริงๆแล้วเลอแม็กก็ไม่ใช่คนแรกที่คิดเรื่องนี้ได้นะครับ ย้อนกลับไปในปี 1921 ได้มีนักฟิสิกส์ชาวรัสเซียที่ชื่อว่า Alexander Friedmann ได้คิดเรื่องนี้ก่อนแล้ว โดยฟรีดมันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ศึกษาเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์และบอกว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่ และแน่นอนว่าไอน์สไตน์ก็ออกตัวแรงโต้แย้งแนวคิดทั้งสองคนนี้ เพราะเขาไม่เห็นด้วยเรื่องเอกภพมีการขยายตัว เอกภพมีจุดกำเนิด แต่ต่อมาเราก็รู้ว่าแนวคิดของสองคนนี้นั้นถูกต้อง ไอน์สไตน์จึงต้องแถลงการขอโทษ และชื่นชมแนวคิดทั้งสองคนนี้ในภายหลัง แล้วเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพกับการขยายตัวของเอกภพนี้ ก็ได้นำพาเราไปสู่แนวคิดเรื่องขอบเขตของเอกภพ โดยมันจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันดูครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ได้บอกเราว่ามวลของสสารและพลังงานได้ทำให้อวกาศบิดโค้ง และมันยังทำนายว่าความหนาแน่นเฉลี่ยของสสารและพลังงานในเอกภพมีความสม่ำเสมอเทียบเท่ากันทั้งหมด พวกเราอาจจะคิดว่าทั้งจักรวาลมันจะมีมวลเท่าเทียมกันได้ยังไง ระบบสุริยะของเรามันก็มีดวงดาวที่แตกต่างกัน ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักอย่าง นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวอเมริกันที่ชื่อว่าไบรอัน กรีนก็เปรียบเปยว่าในสเกลของมนุษย์เราจะเห็นว่าเอกภพแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันมาก เพราะว่าเราตัวเล็กเกินไป เหมือนกับเราซูมดูเม็ดทรายในหาดทราย เราจะเห็นความแตกต่างมากมาย ไม่มีความสม่ำเสมอใดๆ แต่ถ้าเราซูมออกมามองภาพรวมทั้งหาดทราย เราก็จะมองว่ามันสม่ำเสมอทั่วถึงกัน ไม่ว่าเราจะตักทรายจากส่วนไหนของหาดมาชั่งน้ำหนัก เราก็จะได้น้ำหนักหรือมวลใกล้เคียงกันเสมอ เอกภพก็เหมือนกันครับ มนุษย์เรามองแค่ระดับเล็กๆ เลยมองว่าเอกภพนั้นไม่สม่ำเสมอ แต่ถ้าเรามองให้กว้างขึ้น เราจะพบว่าเอกภพนั้นมันมีความเหมือนกัน สม่ำเสมอในทุกพื้นที่ทุกทิศทางเลยนะครับ ที่ผมใช้คำพูดว่ามวลของสสารและพลังงาน นั่นก็เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้มันมีมวลนะครับ โดยสสารมันมีมวลอยู่แล้ว ส่วนพลังงานมันก็มีมวลเช่นกัน ตามสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองจะเห็นว่าพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นมวลได้นะครับ แล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยก็ทำให้ไอน์สไตน์หงุดหงิดพอสมควรนะครับ แม้เขาจะเป็นคนที่คิดมันขึ้นมาเองก็ตาม นั่นก็เพราะว่าทฤษฎีนี้ได้ทำนายว่าเอกภพกำลังขยายตัวอยู่ อีกทั้งมันยังทำนายว่าสสารและพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ได้คงอยู่เท่าเดิมชั่วนิจนิรันดร์ แล้วการเปลี่ยนแปลงสสารและพลังงาน ก็ทำให้กาลอวกาศสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วย ซึ่งมันขัดใจไอน์สไตน์มากที่มองว่าเอกภพไม่ควรมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ไอน์สไตน์ดัดแปลงสมการของเขา โดยเพิ่มตัวแปรเข้าไปตัวหนึ่งที่เรียกว่าค่าคงที่ของเอกภพหรือ Cosmological Constant ที่จะทำให้ผลเฉลยของทฤษฎีสัมพัทธภาพออกมาว่าเอกภพไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เขาเชื่อ จะเห็นว่าไอน์สไตน์มีความเชื่อที่แรงกล้ามากๆที่คิดว่าเอกภพไม่มีการเปลี่ยนแปลง จนถึงเขายอมเปลี่ยนแปลงสมการของตัวเอง มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมปี 1927 ไอน์สไตน์ถึงต่อว่าเลอแม็กแรงขนาดนั้น แม้การถูกดูถูกเหยียดหยามจากไอดอลที่เขานับถือ จะทำให้เลอแม็กรู้สึก fail เป็นอย่างมาก แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ ในอีก 2 ปีถัดมา ในปี 1929 นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่าเอ็ดวิน ฮับเบิล ก็ได้ใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศที่เมาท์วิลสัน Observation สังเกตการเอกภพ และพบว่าเอกภพไม่ได้คงตัว แต่มันกำลังขยายตัวอยู่ นั่นทำให้แบบจำลองการกำเนิดเอกภพที่ชื่อว่า Big Bang ได้รับความนิยมขึ้นมาทันที และเราก็รู้ว่าเลอแม็กถูกและไอน์สไตน์ผิด ฟรีดแมนได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดว่าเอกภพขยายตัว และเลอแมตก็ถูกยกย่องว่าเป็นคนพัฒนาแนวคิดนี้ให้รัดกุมยิ่งขึ้น แต่แบบจำลองบิ๊กแบงก็ทำนายว่าเอกภพเป็นไปได้อยู่2แบบ นั่นก็คือมีขนาดที่จำกัด หรือมีขนาดเป็นอนันต์ ซึ่งแบบจำลองบิ๊กแบงและทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ไม่ได้กำหนดว่าเอกภพจะมีรูปร่างแบบไหน บางบริเวณสามารถแบนราบ บางบริเวณสามารถนูนขึ้น หรือบางบริเวณสามารถโก่งงอก็ได้ แต่การจินตนาการรูปทรงสี่มิติให้เป็นทรงกลม แบนราบ หรือว่าโค้งงอนั้นค่อนข้างยากกับสมองมนุษย์ที่รับรู้ภาพเพียงแค่3มิติเท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้เรามองภาพได้ง่ายขึ้น เราก็เลยลดรูปกาลอวกาศ4มิติให้เหลือเพียง2มิติ เป็นแผ่นกาลอวกาศอย่างที่เราเห็นในแบบจำลองนี้แหละครับ ถ้ากาลอวกาศมีสสารและพลังงานอยู่มาก มันก็จะบิดเอกภพให้นูนขึ้น หรือที่เรียกว่ามีความโค้งเป็นบวก และเรารู้ว่าเอกภพมีความสม่ำเสมอทั่วถึงกัน ถ้าค่าเฉลี่ยมวลทั้งเอกภพมีความโค้งเป็นบวกทุกพื้นที่ กาลอวกาศ4มิติที่ผมจะขอใช้ภาพลดรูปเป็น2มิตินะครับ มันจะมีความโค้งนูนตลอดทั้งพื้นที่ แล้วมันจะทำให้กาลอวกาศมีรูปร่างเป็นทรงกลมแบบนี้ ซึ่งมันหมายความว่าเอกภพมีขนาดจำกัดแต่ไม่มีขอบเขตซึ่งมันจะหมายความว่าถ้าเราเดินทางไปถึงขอบเอกภพแล้วมันจะวนกลับมาที่เดิมเหมือนตอนที่เราเดินทางรอบโลกเพียงแต่ว่าคราวนี้ผิวทรงกลมก็คือเอกภพ4มิติทั้งแกน x แกน y แกน z และเวลาอยู่ในพื้นผิวนี้ทั้งหมดแต่มันก็มีการโค้งงอของเอกภพอีกแบบหนึ่งที่ปริมาณค่าเฉลี่ยของมวลจากสสารและพลังงานทำให้เอกภพทั้งหมดมีความโค้งเป็นลบกาลอวกาศ4มิติของเราก็จะมีหน้าตาเหมือนอานม้าหรือแผ่นมันฝรั่งพริงเกิลแบบนี้นะครับเมื่อมันเป็นรูปอานม้าตัวแผ่นอวกาศ4มิตินี้ก็สามารถแผ่ขยายได้ไม่รู้จบดังนั้นหากกาลอวกาศมีหน้าตาแบบนี้เอกภพก็จะไม่มีขอบเขตมีพื้นที่เป็นอนันต์ซึ่งต่างจากการบิดโค้งแบบบวกที่พื้นที่ของเอกภพมีขนาดที่จำกัดแต่ถ้ามวลจากพลังงานและสสารมันมีปริมาณที่สมดุลพอดีมันจะทำให้ความโค้งมีค่าเป็นศูนย์กาลอวกาศก็จะมีรูปร่างแบบแบนราบและรูปร่างแบบนี้เอกภพก็สามารถเป็นไปได้ทั้งสองแบบทั้งแบบที่เป็นอนันต์และมีขนาดที่จำกัดแนวคิดแรกบอกว่ากาลอวกาศ4มิติที่แบนราบนี้สามารถขยายได้แบบไม่จำกัดทำให้เอกภพมีขนาดเป็นอนันต์ไร้ขอบเขตในขณะที่อีกแนวคิดหนึ่งก็บอกว่ากาลอวกาศแบบแบนราบนี้เป็นเหมือนกับเกมแพ็กแมนที่มีขนาดจำกัดแต่ไร้ขอบเขตซึ่งก็คือเมื่อเราเดินทางไปถึงสุดขอบด้านหนึ่งแล้วเราจะวนกลับมาอีกด้านหนึ่งของเอกภพเสมอ แล้วนี่ก็คือตารางสรุปของเอกภพรูปแบบต่างๆที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อกี้นะครับจริงๆแล้วเอกภพมีรูปแบบที่เป็นไปได้อื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นรูปทรงทอรัสหรือรูปแบบโดนัทแต่เอกภพที่ผมเลือกมาพูดถึงนี้จะเป็นรูปแบบที่พูดถึงกันมากที่สุดและสามารถใช้อธิบายแนวคิดต่างๆได้อย่างครอบคลุมและง่ายที่สุดครับ หรือให้เราจำง่ายๆก็คือถ้าเราวาดเส้นขนาน2เส้นในรูปทรงกลมเส้นขนานนั้นก็จะบรรจบกันในที่สุดนั่นก็หมายถึงเอกภพมีขอบเขตที่จำกัดแต่ถ้าเราลากเส้น2เส้นในเอกภพที่แบนราบมันจะขนานกันไปตลอดกาลไม่มีวันบรรจบกันดังนั้นเอกภพนี้เลยไม่มีขอบเขตและถ้าเราลากเส้น2เส้นบนเอกภพแบบอานม้ามันก็จะตรงข้ามกับทรงกลมเลยนะครับเพราะ2เส้นนี้ก็จะออกห่างกันไปเรื่อยๆไม่มีวันจบบ่งบอกถึงเอกภพไม่มีขอบเขตนั่นเองครับ รูปร่างของเอกภพเหล่านี้นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้วาดรูปขึ้นมาเฉยๆนะครับแต่ทุกรูปมีชุดสมการที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังที่สามารถคำนวณและทำนายพฤติกรรมต่างๆของเอกภพนี้ได้ และสมการที่อยู่เบื้องหลังรูปร่างเอกภพเหล่านี้ก็บอกเราว่าสิ่งที่มีผลต่อความโค้งที่กำหนดรูปร่างของเอกภพก็คือความหนาแน่นของมวลในเอกภพซึ่งอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นะครับมวลก็คือสสารและพลังงานนั่นแหละครับแล้วจากการคำนวณด้วยชุดสมการทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป นักวิทยาศาสตร์ก็พบปริมาณมวลที่พอดีที่จะทำให้เอกภพมีลักษณะแบนราบ นั่นก็คือประมาณ2คูณ10 ยกกำลังลบ 29 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งมันมีมวลใกล้เคียงกับอะตอมของไฮโดรเจน 6 ตัวต่อ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองครับ ถ้าความหนาแน่นของมวลโดยเฉลี่ยในเอกภพมีค่ามากกว่าค่านี้ เอกภพจะเป็นทรงกลม แต่ถ้าน้อยกว่าค่านี้ เอกภพก็จะมีรูปร่างแบบอานม้า แต่ถ้าความหนาแน่นของสสารและพลังงานมีค่าเท่านี้พอดี เอกภพของเราก็จะมีรูปร่างแบบแบนราบ และเราก็เรียกค่านี้ว่าความหนาแน่นวิกฤต หรือ Critical Density บางคนอาจจะคิดว่าเมื่อเรามองไปรอบๆอวกาศ เราจะเห็นโลก ดวงจันทร์ ดาวอังคาร ดวงอาทิตย์ และดวงดาวอีกมากมายบนท้องฟ้า เอกภพของเราก็ควรจะมีความหนาแน่นของสสารและพลังงาน มากกว่าอะตอมไฮโดรเจน 6 ตัวต่อ 1 ลูกบาศก์เมตรแน่ๆ เอกภพนี้น่าจะมีรูปร่างเป็นทรงกลม จริงไหมครับ แต่นั่นก็เป็นเฉพาะมุมมองของมนุษย์เท่านั้น จริงๆ แล้วอวกาศมีพื้นที่ว่างมากมาย แล้วเมื่อนักดาราศาสตร์เก็บข้อมูลวัดปริมาณความหนาแน่นของสสารและพลังงานในเอกภพอยู่หลายสิบปี พวกเขาก็พบว่ามวลเฉลี่ยของเอกภพมีค่าประมาณ 27% ของ Critical Density ดังนั้นเอกภพของเราก็ควรมีรูปร่างแบบอานม้า แต่แล้วในปี 1990 นักดาราศาสตร์ก็ค้นพบพลังงานชนิดหนึ่งที่กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งเอกภพ แต่มันจะไม่เปล่งแสง ไม่สะท้อนแสง เราเลยมองไม่เห็นมัน และเราก็ยังไม่รู้ว่ามันประกอบมาจากอะไร แต่มันมีผลกระทบต่อการขยายตัวของเอกภพที่มีความเร่ง และเราเรียกพลังงานนี้ว่า พลังงานมืด หรือ Dark Energy แต่ถึงแม้เราจะไม่สามารถมองเห็นเจ้าพลังงานมืดนี้ได้ แต่เราก็สามารถสังเกตผลกระทบของมันได้นะครับ แล้วเราก็สามารถคำนวณได้ว่าพลังงานมืดมีความหนาแน่นเฉลี่ยประมาณ 73% ของ Critical Density แล้วสิ่งที่น่าแปลกประหลาดใจมากๆอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อรวมมวลจากความหนาแน่นของพลังงานมืด กับมวลเฉลี่ยของสสารในเอกภพ ซึ่งก็คือ 73% บวก 27% เราก็จะได้ความหนาแน่นของสสารและพลังงานเฉลี่ยในเอกภพเท่ากับ Critical Density พอดิบพอดี ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเอกภพไม่มีความโค้ง ไม่ว่าจะเป็นความโค้งบวกหรือความโค้งลบ เอกภพของเรามีลักษณะแบนราบนั่นเองครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเอกภพนี้เป็นไปได้ทั้งสองแบบ นั่นก็คือเป็นแบบอนันต์ไม่รู้จบ หรือเป็นแบบมีขอบเขตมีพื้นที่ที่จำกัด แต่สามารถวนกลับมาที่เดิมได้เหมือนเกมแพ็กแมน ถึงแม้เราจะยังไม่รู้ว่าเอกภพมีขอบเขตหรือไม่ แต่อย่างหนึ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจนั้นก็คือ เอกภพของเรามีรูปร่างแบบแบนราบ ไม่ได้โค้งงอเป็นรูปร่างต่างๆ แต่ถึงแม้เอกภพจะโค้งงอมากแค่ไหนก็ตาม เราก็ยังมีแว่นตา Ophtus ที่สามารถทนการบิดการโค้งงอได้เป็นอย่างดี แว่นกรองแสง Ophtus ซีรีส์ใหม่ล่าสุด Assaulted Stainless Steel Series โดยที่ผมสวมอยู่นี้ก็คือรุ่น Spitfire แว่นกรองแสง Ophtus นอกจากจะปกป้องสายตาเราจากแสงสีฟ้าที่เกิดจากการจ้องจอคอมพิวเตอร์ทีวีและมือถือเป็นเวลานาน มันก็ยังมีความแข็งแรงสูง ทนทานต่อการบิดโค้ง หรือการตกกระแทกได้ ทำให้เราสามารถใส่มันสำรวจเอกภพคู่กับเราไปได้อีกหลายปี ที่สุดของแว่นหรู ดูดี แถมทนทาน ก็แว่น Ophtus Exalted Stainless Steel Series เท่านั้น และ Ophtus ก็ใจดีต่อโปรโมชั่นพิเศษอีก 1 เดือน ใครที่สั่งซื้อภายในเดือนกันยายนนี้ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ PlayStation 5 ไปเล่นที่บ้านกันแบบฟรีๆเลยนะครับ และยังได้รับส่วนลดค่าแว่นอีก 300 บาทด้วย และถ้าใครอยากได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ก็อย่าลืมใส่โค้ดสงสัย SONGSAI เพื่อรับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท กลายเป็น 400 บาทด้วยนะครับ แล้วถ้าใครสนใจรุ่น Spitfire ที่ผมใส่อยู่นี้ แนะนำให้รีบสั่งจองเลยนะครับ ได้ยินว่าของใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอกภพมีขอบเขตหรือไม่ คำถามนี้ค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเอกภพแบนราบและมีขอบเขตแบบแพ็กแมน มันก็ควรจะมีแสงออกมาจากดาวดวงใดดวงหนึ่งที่เก่าแก่มากๆ แล้วแสงนั้นก็วนรอบเอกภพมาแล้วหลายครั้ง ในตอนที่เอกภพยังมีขนาดเล็กอยู่ ก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้น แล้วสร้างกล้องมาตรวจจับแสงนั้น ดังนั้นสิ่งที่เราควรมองเห็นก็คือ ภาพดาวดวงนั้นซ้อนทับกันไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เราก็ไม่เคยพบดาวดวงไหนที่มีภาพแบบนี้เลย แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยืนยันว่าเอกภพของเรามีพื้นที่เป็นอนันต์ไม่ใช่แบบแพ็กแมนนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเอกภพแบบแพ็กแมนที่มีขนาดกว้างใหญ่มากๆ มากเสียจนแสงแรกของดวงดาวยังไม่เคยไปถึงสุดขอบเอกภพเลยก็ได้ ดังนั้นเอกภพของเราก็อาจจะเป็นแบบแพ็กแมนแต่มันมีขนาดใหญ่เกินไปจนสามารถปลอมตัวเป็นเอกภพที่มีขนาดอนันต์ก็ได้ แต่ไม่ว่าเอกภพจะเป็นแบบไหน จะมีขนาดจำกัดหรือไม่จำกัด มันก็ไม่ได้ขัดแย้งกับแบบจำลองบิ๊กแบงเลยนะครับ ถ้าเอกภพมีขนาดจำกัด ณ จุดเริ่มแรก เอกภพจะเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่เรียกว่า Singularity ก่อนที่มันจะขยายตัวออกมาในปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Big Bang แต่ถ้าเอกภพมีขนาดไม่จำกัด อันนี้จะนึกภาพยากหน่อยนะครับ มันจะเป็นในรูปแบบที่ทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพที่มีจำนวนเป็นอนันต์นั้น อัดแน่นจนถึงขีดสุดในทุกพื้นที่ ก่อนจะขยายตัวออกไปทุกทิศทาง ในพื้นที่ที่ไม่จำกัดจำนวนอนันต์ที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ก็คือจำนวนอนันต์เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ไม่ว่าเอกภพจะมีขอบเขตหรือไม่ ถึงยังไงเราก็เรียกจุดกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างว่า Big Bang และเราก็สามารถคำนวณได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อ 13,000 ล้านปีที่แล้ว แต่เรื่องขอบเขตของเอกภพอาจจะส่งผลถึงโมเดลจุดจบของเอกภพก็ได้นะครับ โดยเฉพาะทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีการหดตัวหรือ Big Crunch ที่บอกว่าเอกภพจะหดตัวลงเรื่อยๆ จนกลายเป็น Singularity อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเอกภพมีขอบเขต มันก็จะเป็นเพียงแค่แผ่นกาลอวกาศสี่มิติที่หดตัวลงเท่านั้น แต่ถ้าเอกภพไม่มีขอบเขต การหดตัวลงครึ่งหนึ่งของเอกภพที่เป็นอนันต์ก็หมายถึงอนันต์หาร2มันก็มีค่าเป็นอนันต์อยู่ดี แล้วแบบจำลองของมันก็จะประมาณว่าความหนาแน่นของสสารและพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น 2 เท่า ในขณะที่ปริมาณของมันก็มีจำนวนเป็นอนันต์เท่าเดิมอยู่ คณิตศาสตร์มันเป็นอย่างนี้นะครับ งงนิดนึงใช่ไหมครับ ไบรอัน กรีนบอกว่าไม่ว่าขอบเอกภพจะเป็นยังไง จะมีขอบเขตหรือไม่ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบในทางวิชาการอยู่แล้ว นั่นก็เพราะว่าความสามารถในการสังเกตอวกาศของเรา มันมีขอบเขตที่จำกัด เนื่องมาจากความเร็วแสง หรือที่เราเรียกขอบเขตนั้นว่า observation universe นักวิทยาศาสตร์บางคนเลยมองว่าขอบเขตเอกภพที่แท้จริงสำหรับมนุษย์ก็คือ ขอบเขตของ observation universe นั่นแหละครับ นอกขอบเขตนี้ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม มนุษย์ไม่สามารถรับรู้ข้อมูลใดๆของมันได้เลย เรื่องขอบเขตที่แท้จริงของเอกภพว่าเป็นยังไงนั้น จึงไม่ค่อยมีผลกระทบต่อพวกเราสักเท่าไหร่นัก และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการศึกษาขอบเขตของเอกภพที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาส่วนใหญ่ผมก็นำมาจากหนังสือของ Brian Greene ที่ชื่อว่า The Hidden Reality ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อสมาชิกไว้ที่ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ